ค่ะ cutechanel ค่ะ ตอนนี้นะคะ มาซื้อกาแฟร้อน แต่นี้พี่เขายังไม่ได้ตั้งน้ำ แล้วก็เดี๋ยวรอตั้งน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากาแฟร้อนที่บ้านหลิงซัน สปป.ลาวเขาชง น่ากินขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะมาดูแบบเย็นๆก่อน อันนี้กาแฟเย็นเหรอเอ้ย
โอเลี้ยงนี่
อ๋อ อันนี้โอเลี้ยงค่ะ นี่โอเลี้ยง โอเลี้ยง พี่เขาชงวันต่อวันนะคะ อันนี้น้ำหวานใช่ไหมคะ อันนี้อะไรขาวๆคะพี่
เต้าหู้
เต้าหู้เหรอคะ น้ำเต้าหู้
นั่นแหละ
อ๋อ มีน้ำเต้าหู้ด้วยนี่ นึกว่านม อันนี้คือนมเย็น นี่ค่ะ อ๋อเขาก็ขายดีนะ แต่เห็นเขาเมื่อวานเห็นปิดเย็นเลยนะคะ ถัดมาจากด้านซ้ายมือก็จะเป็นส้มตำ นี่ค่ะ มีส้มตำขายด้วย แต่พี่เขาตั้งน้ำก่อนเพราะว่าเขายังไม่ได้ตั้งน้ำ มีมุมนั่งกินกาแฟด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นเพิงจากนะคะ อุปกรณ์การชงก็ทั่วไปค่ะ แต่ว่าเรามาดูวิธีการจัดร้านหรือว่าหน้าร้านของที่ลาวจะแตกต่างจากบ้านเรานะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นแก้วชงกาแฟ อันนี้ก็เป็น Coffee Mate มี Coffee Mate ค่ะ นี่กาแฟ กาแฟของเรานี่เขาจะมีที่ปลูกนะคะ คือเขาจะไม่ใช้กาแฟที่อื่นอ่ะ เขาจะใช้เป็นของลาวโดยแท้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ หัวมุมเลี้ยวเข้ามาบ้านหลิงซันก็เห็นร้านค้าตรงนี้แล้ว เป็นร้านของชาวบ้านอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ บริเวณหน้าร้านติดถนนเลย โอ้อันนี้ อันนี้ค่ะ หม้อต้มกาแฟ อ๋อ อันนี้เอ้ยขายกาแฟร้อนด้วยเนาะ แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งตั้งน้ำ นานไหมคะ
บ่บ่โดนปานใด
อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูหม้อต้มกาแฟ เล็กกระทัดรัดดิ พี่เขาต้ม อันนี้ต้มกาแฟโดยตรงเลยใช่ไหมคะ อันนี้ไม้ค่ะ ไม้ตักน้ำ เอ้ย ที่ตักน้ำ อันนี้ก็เป็นเครื่องกรองกาแฟนี่ โอ้ พี่เขาเร่งไฟเต็มที่เลย นี่ค่ะ นี่โอเลี้ยง แต่อันนี้เนื้อกาแฟ เดี๋ยวสักพักหนึ่งน้ำก็จะร้อนแล้ว เดี๋ยวได้กินกาแฟร้อนที่สปป.ลาวบ้านหลิงซันนะคะ เปิดกี่โมงคะเอ้ยเนี่ย เพิ่งจะตั้งร้านใช่ปะ
นั่นล่ะ
อืม นี่ค่ะ อันนี้ชงวันต่อวันเลยใช่ไหมคะ
แม่น
น้ำ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนค่ะ น้ำยังไม่เดือด โอ้ พี่เขาใส่น้ำ เอาเข้มข้นเลยนะเอ้ย
เข้มข้นเลยปะ
เข้มข้นเลย เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือด เอ้ยเขาใส่กาแฟเข้าไปแล้วนะคะ ที่ถุงชง นี่ อืม กาแฟหอม กาแฟหอม กาแฟที่อะไรนะคะพี่ เกซากองเหรอ เซกอง
อืม ปากสี
เออ กาแฟปักเซ เซกองใช่มั้ง ไร่กาแฟอะไรเนี่ยของเราอ่ะ ใช่ปะคะ
ปากสี
เออ ที่ปักเซมันมีไร่กาแฟอยู่ เคยเคยเห็น
กาแฟดาว
ใช่
ใช่อันน่ะกาแฟน้ำเย็นตัดโอวัลตินบ่
ฮะ
ใช่นี่บ่ตัว
เอาสูตรของพี่อะ
เออ
กาแฟนะ พี่ใส่อะไรมั่งเนี่ย
ครีมเทียม
ครีมเทียมนม แล้วก็ใส่โอวัลตินนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวรอ รอ กาแฟ น้ำเดือด น้ำก็จะเดือดแล้วมั้งคะเอ้ย อ๋อ เดือดละ โอ้ เอ้ยเขาตั้งไฟแบบอย่างแรงอะ <laughs> เดือดแล้วเหรอคะ อ๋อ นี่ค่ะ พี่ พี่เขา นั่นละ
เข้มข้น
ให้เข้มข้น พี่จะตักน้ำร้อนใส่กากกาแฟ อืม อืม กาแฟโบราณเลยอะ กาแฟโบราณของบ้านหลิงซันเนาะ <laughs> นี่ นี่ค่ะ
เข้มข้นเลยบ่
เข้มข้นเลย โอ้เข้มข้นจริงๆอะดูแล้ว อืมน่ากิน กาแฟเย็นก็ทำแบบนี้หรือเปล่าเอ้ย
ตัวนี้เป็นกาแฟเย็น
อันนี้กาแฟเย็นใช่ไหมคะอ๋อ
แม่นแหละ
อันนี้กาแฟเย็นค่ะ โอ้ ยังไม่ใช่กาแฟร้อน อันนี้กาแฟร้อนใช่ไหมคะ
แม่นแหละ
อืม อันนี้กาแฟร้อนใส่นม ใส่นมกับกาแฟเลยใช่ไหมคะ Coffee-mate ไม่ได้ใส่อืม
แม่น อือฮึ
อ๋อ อันนี้กาแฟเย็นค่ะ ใส่โกโก้ด้วยนะคะ มันจะช่วยเรื่อง ให้มันหอม แล้วก็คลุกเคล้ากับโกโก้แบบอร่อยอีกแบบหนึ่ง โอ้เอ้ยทำแบบเข้มข้นมากเลยนะเนี่ย อืม นี่ค่ะ นี่เรากินที่ร้านก็อย่างนี้เลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆ กาแฟเย็น อันนี้เอ้ยต้องใส่เกลือไหม
ใช่
อืม
<chuckles>
นี่ค่ะ
ใส่จอกหรือใส่ถุง
ใส่ ใส่ ใส่ถุงก็ได้
ใส่ถุง
พี่เขาจะคนแบบว่าให้มันเข้ากับ เข้ากันนะคะ เนื้อกาแฟเนื้อนมแล้วก็ ผงช็อกโกเอโอวัลติน สังเกตเลยครับมันจะเหนียว อืม ดูเนื้อด้วยความเข้มข้นนะคะของเนื้อกาแฟ อืมพี่ก็ใส่นมไปแล้ว อื้อหือหน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ
เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาใส่ให้
ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ กาแฟเย็น บ้านหลิงซัน โห โอ้ น่ากินมากเลย อืม เดี๋ยวรอใส่ถุงแป๊บนึงค่ะ อ๋อ พี่เขามีถุงด้วย นี่มีถุงด้วย อืม นี่ค่ะ กาแฟเย็น
มี
โอ้โห
แม่ เอาเกลือให้ตุคุ้มเด้
มันก็คงจะเข้มข้นนะเอ้ย
ฮะ
เข้มข้น ดูแล้วเข้มข้นจริงๆ อืม นี่กาแฟร้อน อันนี้กาแฟเย็นถุงหนึ่งเท่าไหร่นะคะ
อ่า สิบสอง
สิบสอง หมื่นสองพันกีบ ถูกต้องไหมคะ
อืม
หมื่นสองพันกีบ แล้วอันนี้
สามพันกีบ
สามพันกีบ
อืม
โอเค หมื่น อันนี้กาแฟเย็นหมื่นสองพันกีบ กาแฟร้อนสามพันกีบนะคะ อืม โอ้โห เข้มข้นดีจริงๆ ยังร้อนอยู่นะเอ้ย <laughs> โอเคค่ะ กาแฟร้อนที่บ้านหลิงซันนะคะ สูตรบ้านๆเลยเนี่ย ก็ฝากเป็นข้อมูลนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมติดตาม cutechanel ด้วยนะคะค่ะ